ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนอยู่กับแพรนะคะที่ช่อง onlyhalf ค่ะ วันนี้แพรก็จะมาสอนเพื่อนนะคะเล่นเพลงน่ารักน่ารักที่ติดหูแพรนะคะจาก TikTok ในเวลานี้นะคะ ก็คือเพลงที่ชื่อว่า Polaroid Love นะคะ ก็บอกเลยว่าเป็นเพลงที่น่ารักมากๆนะคะ ซึ่งเพลงนี้นะคะแพรจะสอนแค่เฉพาะท่อนฮุกนะคะ ก็ถ้าใครอยากให้แพรสอนท่อนอื่นก็อย่าลืมคอมเมนต์ลงมาบอกได้นะคะ ว่าอยากให้สอนแบบท่อนอื่นบ้างอะไรแบบนี้เนาะ โอเคได้ๆนะคะงั้นไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ก็สำหรับเพลงนี้นะคะ ใครที่เล่นคีย์ปกติเนาะ ให้หนีบ capo ไปไว้ที่ fret 3นะคะ ส่วนแพรเนี่ยจะหนีบไปไว้ที่ fret 6นั่นเองนะคะ ก็สำหรับเพลงนี้นะคะ แพรจะมาสอนแค่เฉพาะท่อนฮุกอย่างเดียวเนาะ ซึ่งเป็นท่อนที่แบบติดหูที่สุดนะคะ ใดๆก็คือ pattern นะคะ จะมีเป็นแค่ pattern เดียวหลักๆเลย ก็เดี๋ยวไปเล่นให้ดูคร่าวๆเลยดีกว่าว่าประมาณไหนเนาะ It's like a Polaroid love 사랑 정수던 그 감정 그댄 내 가슴이 뛰어 나 이래 나 คร่าวๆวิธีการเล่นก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันก็จะมีความจังหวะน่ารักน่ารักนั่นเองนะคะ ซึ่ง pattern ในหนึ่งรอบนะคะ วิธีการเล่นก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเล่นให้ดูคร่าวๆเลยดีกว่าว่าประมาณไหนนะคะ มันก็คือ เบสดึง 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 เดี๋ยวไปช้าๆนะคะ มันก็คือ เบสดึง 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 แค่นี้เลยนะคะ ก็จะเป็น pattern ในหนึ่งรอบนั่นเองนะคะ ซึ่งวิธีการดึงสายนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นในทางด้านบนนะคะ ว่าสายเบสนะคะ คือสายสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินนั่นเองที่ชี้ให้ด้านบนนะคะ ส่วนดึงวงเล็บ3นะคะ ก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยดึงพร้อมกันทั้งหมด3สาย ก็จะเป็น3สายล่างนะคะ หรือว่า3สายไล่สีที่ขึ้นในทางด้านบนนั่นเองนะคะ จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับวิธีการดึงสายงั้นเดี๋ยวแพรนะคะ จะพาเพื่อนเล่นเฉพาะคอร์ดอย่างเดียวแล้วกันเนาะ เผื่อเพื่อนๆนะคะ จะได้คล่องขึ้นนั่นเองเนาะ เล่นกันสักรอบนึงแล้วกันเนาะ จะมีคอร์ด A minor คอร์ด D นะคะ คอร์ด G แล้วก็คอร์ด E minor นั่นเองเนาะ จะพยายามเล่นให้ช้าๆเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ 1 2 3จะประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการเล่น pattern นั่นเองเนาะ งั้นเดี๋ยวแพรนะคะจะพาเพื่อนๆเล่นเนาะ ก็จะเล่นไปด้วยร้องไปด้วยนะคะ เล่นเฉพาะท่อนฮุกอย่างเดียวแล้วกันเนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ตามแพรไม่ทันอย่าลืมกดลด speed ได้เลยนะคะ ไปที่ 0.75 หรือว่า 0.5 ได้เลยเนาะ โอเคงั้นไปเริ่มกันเลยค่ะ 1 2 It's like a Polaroid love 사랑 정수던 그 감정 그댄 が住み着いないなคร่าวๆสำหรับเพลงนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ก็ถ้าใครชอบเพลงนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้แพรด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครแพรสอนเพลงอะไรหรือว่าทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกเนาะอย่าลืมคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะ งั้นวันนี้แพรไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย